ค่ะลิ้นมังกรดาบเงิน
มันโดดเด่นมาก มันเป็นไม้ธรรมดา แต่ว่าลายมันสวยมากจริงๆ โดยส่วนตัวชอบนะ ร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
ราคาดีด้วย นี่นะคะ ลิ้นมังกรดาบเงินนะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อยู่ในกระถางเบลล่าสวยๆเลยนะคะ ร้อยห้าสิบ โทรหาน้องได้เลยนะคะ อ่ะ ส้มจี๊ด
ส้มจี๊ดด่างค่ะ
ติดดอกแล้วว่า
ใช่ มีติดลูกแล้วด้วย
นี่นะคะ
มีลูกแล้ว
ส่วนมากที่เปิ้ลเอามา อะไรที่มันแบบเป็นติดลูกเยอะๆนะ ลูกค้ายกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาอยากได้แบบติดลูกอะไรเงี้ย
ใช
แต่อันนี้ก็คือติดดอกติดลูกเรียบร้อยแล้ว
่ ใช่ติดดอกติดลูกแล้ว
ส้มจี๊ดเท่าไหร่จ๊ะ
สองร้อยเก้าสิบค่ะ
สองร้อยเก้าสิบนะอ่ะ
ไม่รวมส่ง
ไม่รวมส่งนะจ๊ะ มาดูสนหิมะกัน สวยจังเลย
สนหิมะ
เดี๋ยวพี่จะเดินไปตรงข้างในดีกว่า
อ่า เชิญค่ะ
พี่จะได้ซูมให้เขาเห็นว่ามันสวยยังไง
มันสวยมาก
นี่ดูสิสวยมาก
น้องฟลูเชียว
มันเหมือนต้นไม้ปลอ
<laughs>
ม มันเหมือนต้นไม้ปลอมเลย
ใช่ค่ะ ลูกค้ามาขอแบบจับเยอะมากใช่
ใช่ไหมเฮ้ยต้นไม้ปลอมปะนะ ขออนุญาตจับหน่อยหนึ่ง เออต้นไม้จริงนะคะท่านผู้ชม
ใช่
อันนี้ ใช่ไหม
ต้นไม้ปลอมใช่
สามร้อยห้าสิบบาท น้องต้องเลี้ยงแดดไหม หรือยังไง
อ่ารำไรได้ค่ะรดน้ำวันเว้นวันได้
แดดลำไรได้ อ่า นะคะ แดดลำไรนะ เอาลำไรนะจ๊ะ แบบนี้นะคะ สามร้อยห้าสิบบาท พร้อมกระถางทรงเบลล่าเลย อ่ะ ยางอินเดียบ้านนี้เขามีหลายไซส์ อย่างต้นใหญ่อย่างนี้ เท่าไหร่คะ
ยางอินเดียด่างไซส์นี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้ อันนี้คือ สามร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นแบบนี้
ถ้า
แบบนี้ค่ะ
ไซส์นี้ก็สามร้อยห้าสิบใช่
อันนี้ก็สามร้อยห้าสิบ
อันถ้าไซส์นี้จะสองร้อยเก้าสิบ
อ่ะถ้าเป็นเล็กๆอย่างนี้ก็คือ สองร้อยเก้าสิบ
ใช่ค่ะ
นะคะ นี่เป็นไม้ฟอกอากาศนะ มีขี้ประวานด่างด้วย
ขี้ปลาวาฬด่างค่ะ
อ่า นี่นะคะ นี่ขี้ประวานด่างนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท โตช้าเนาะแต่ก็โตอยู่นะ
ใช่ค่ะ โตอยู่
โตอยู่โตอยู่แต่โตช้า
โตช้าค่ะ
อันนี้อะไรคะคุณ
ไซด่างค่ะ
ไซด่าง อ๋อ ต้นไทรด่าง สองร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นด่างขาวใช่ไหมนะ
ใช่ค่ะ ด่างขาว
นี่นะคะ นี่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 แบบนี้เลย เลี้ยงแดดหรือว่าเลี้ยงลำไรอ๋อ
ไว้ในบ้านได้ค่ะ
ในบ้านได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ยืด
ไม่ยืด
ไม่ยืดนะ แสงน้อยก็ได้
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ โอ้โห มหาเฮงกระถางเบ้อเร่อเลย นี่นะคะ นี่ สองร้อยเก้าสิบบาท อันนี้เป็นไม้แดดไม้ร่ม
เอ่อ ลำไรค่ะ
ลำไรนะ นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นไม้ลำไรนะคะ ชื่อก็บอกเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ใครอยากเฮงนะคะ เอฟเลยนะคะ มหาเฮงนะคะ จัดใส่กระถางสวยๆให้แบบนี้เลย
ใช่
นี่นะคะ สองร้อยเก้าสิบ อันนี้สวยนะ อันนี้น้องอยู่ในตระกูลลิ้นมังกรนะคะ เขามีชื่อไหม
ค่ะ ลิ้นมังกรบางคนก็เรียกลิ้นมังกรกุหลาบค่ะ
อ่า ลิ้นมังกรกุหลาบ มีสองไซส์อ่ะคุณ
ใช่ อันนี้
อันนี้ไอ้ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก
เอ่อลิ้นมังกรกุหลาบใช่ค่ะสองร้อยเก้าสิบกับร้อยห้าสิบ
อ่า ไซส์เล็กร้อยห้าสิบนะคะ ไซส์ใหญ่สองร้อยเก้าสิบนะจ๊ะ
มีลิ้นมังกรเฮอร์เอ่อเฮอริเคนด้วย
อ่าแล้วก็เฮอริเคน เฮอริเคน
ใช
นี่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 เฮอริเคนเขาจะแบบว่าเหมือน
่
เหมือนพายุ
สะบัด
เหมือนพายุ
ใช
นี่นะคะ
่
เฮอริเคนเขาจึงชื่อลิ้นมังกรเฮอริเคน เท่าไหร่คุณ
สองร้อยเก้าสิบค่ะ
สองร้อยเก้าสิบนะจ๊ะ อ่า นี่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  อันนี้คือ
อ่าต้นใบเงินหรือว่าคาซูล่าค่ะเป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์
อ่านะคะ ค่ะ
ปลูกไว้แดดจะยิ่งแดง
อ่า นี่นะคะ
ค่ะ
ราคายังไงจ๊ะอันนี้
ร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ พร้อมกระถางสวยๆนะคะ นี่นะ อันนี้
พาชีค่ะ
พาชีนะคะ เป็นไม้แดดไหม
ไม้แดดค่ะ
ไม้แดดนะจ๊ะ อันนี้ไม้แดดนะ ไม้แดดนะคะ
เป็นกอฟอร์มกอร้อยห้าสิบเก้าบาท
เท่าไหร่คะเนี่ย อ่า สองร้อยห้าสิบเก้า อันนี้ อันนี้วางข้อใช่ไหม แตกมาเป็นสอง
แพนด้า
แตกมาเป็นสองนะ แพนด้าน้อยแพนด้าน้อยเท่าไหร่เนี่ย
แพนด้าน้อยแพนด้าน้อยเอาไปห้าสิบบาทพอ
ห้าสิบบาทนะคะ เก๋ๆ <laughs> อันนี้
ควันหลงมา
นะ กวากมรกตสีดำนะจ๊ะ บ้านนี้ก็มีนะ สองร้อยเก้าสิบนะจ๊ะ นี่ อ่ะ มาดูไม้หนามกันด้วย เพราะว่าบ้านนี้เขาจะมีไม้หนามกันด้วย อันนี้มีอะไรบ้างจ๊ะ
จะเป็นตอลิทโลค่ะ
อืม มีราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างเนี่ย
สามร้อยห้าสิบไม่รวมส่งค่ะ
สามร้อยห้าสิบจัดคาเฟ่เนาะ เก๋ๆเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเอาไปใส่
สวนหินสวนหิน
ใช่สวนหิน
นี่นะคะไม้โต อ่ะ แบบนี้ล่ะ
ถ้าไซส์นี้ร้อยเดียวค่ะ
ร้อยเดียวนะคะ นี่อันนี้ถังทองนะ
ถังทองอันนี้คือใช่เป็นกอค่ะสวยมากหายากนะคะ
ถังทอง เออ นี่ ฟอร์มดีนะ ฟอร์มสวยด้วยกระถางนี้เท่าไหร่จ๊ะ
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาทจ้า อะโลเวล่าปะ
อะโลเวล่าร้อยเดียวค่ะ
ร้อยเดียวนะจ๊ะ นี่ อ่ะ แล้วก็มา มาจะเป็นแคคตัสนะคะ ไม้อวบน้ำต่างๆ ห้าสิบหมดเลยใช่ไหม
ถ้าทางนี้ห้าสิบ
นี่โซนนี้ห้าสิบนะคะ ก็จะมีนี่
ใช่ค่ะ
แอตโตเนาะ
แอตโต
แอตโต แล้วก็อะไรนะ
เข็มเงินค่ะ
เข็มเข็มเงิน
นกฮูก
นกฮูก
ค่ะแมมแม่เฒ่า
แมมแม่เท่านะคะ นี่ แล้วก็เป็นฮาวเทียต่างๆ ก็
ค่ะ
ก็ได้นะคะ ไซโคแลนก็ได้ อันนี้ด้วย อันนี้พี่เคยเลี้ยงแล้วมันตุยไปอ่ะ
ใช่ มัน
มันเป็นเหมือนแคะๆอะเนาะเล็กๆแคะๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นี่ อ่ะ อันนี้ห้าสิบ แล้วก็อันนี้ก็จะมีเป็นหลายราคานะคะ
ค่ะห้าสิบบาท
อืม นี่กระถางใหญ่
กระถางใหญ่สองร้อยห้าสิบใช่ค่ะมันเป็นหัวเดียวนะคะเป็นแฝด
กอด้วย เป็นหัวเดียวใช่ไหม เป็นแฝด
ใช่ใช่แฝดสองแฝดสาม
แฝดสองกับแฝดสามเท่าไหร่ ราคาเท่ากันไหม
ถ้าถ้าไซส์เนี้ยค่ะสองร้อยถ้าอันนี้สามร้อยห้าสิบ
สองร้อย อ่า แฝดสองกับแฝดสามเลือกได้นะจ๊ะ เอาแฝดสองหรือสามก็ได้ <laughs> โอเค
ไม้คาเฟ่
น่ารักเนาะ
ใช
มะพร้าวทะเลทรายด่าง
่มะพร้าวทะเลทรายด่าง
น่ารักเด้อ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
กำลังให้ให้เม็ดเลยค่ะ
นี่
เนี่ยเดี๋ยวกำลังเม็ดแล้วใช่
ติดเม็ดด้วย นี่ค่ะมะพร้าวทะเลทรายด่างนะ
หอม
น่ารัก สองร้อยห้าสิบ อ่ะ อันเล็ก อันเล็ก อันเล็ก
ค่ะ สองร้อย
สองร้อย เก๋ๆ อ่ะ น้องน้อยต่างๆ อันนี้ก็ห้าสิบบาท
ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นร้อยหนึ่ง
ค่ะนี่ นี่ ร้อยหนึ่งก็คือแบบ
ใช่ถ้าเขาโตไปจะเป็นมะพร้าวทะเลทรายคือสวยมาก
เหมือนแบบว่า <laughs> มันเหมือนมะพร้าวทะเล มัน มันเนาะ ความทะเลทรายอะดูดิ เก๋อะ ร้อยเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะร้อยเดียว
ร้อยเดียวนี่
อันนี้หางกระรอกหางกระรอกเหลือง
อ่ะนี่นี่นี่ มา
ร้อยห้าสิบค่ะ
เท่าไหร่คุณร้อยห้าสิบ
ใช่ เหลือกระถางเดียว
โอ้ย หิวป๊อปคอร์นเลยเนาะเปิ้ลเนาะ
<chuckles> หอมมาก
<laughs> ลมมาพร้อมป๊อปคอร์นโอเค thank you ค่ะคุณสวย
หอมมาก สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโทรหาน้องได้นะคะ ดีจ้า เดิน